โอเค เรามาทำ ลักษณะตัวหนังสือไล่เฉดสีกันนะครับผม โอเคฮะ มาที่ Photoshop เนาะ ไฟล์ New ขนาดเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ โอเค คุณจะเห็นเส้นไกด์เนาะ บางคน New มาอาจจะไม่มีเส้นไกด์นะครับ แต่ผมมี ถ้ามีแล้วไม่ชอบก็กด View นะครับ แล้วก็กด Clear Guide ทีนี้จะพิมพ์ข้อความสักข้อความหนึ่ง Test แล้วกันนะครับ TEST เล็กไป Ctrl T ขยายให้มันใหญ่ ดับเบิลคลิก เปลี่ยนชนิด font ให้มันหนาขึ้นนะครับ มันถึงจะได้เห็นชัดๆนะ ผมจะสาดสี พื้นหลังเป็นสีอื่นแล้วกันนะครับ แต่คำว่า test จะเป็นสีขาวนะ ถึงจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ เปลี่ยนสีตรงนี้นะ หรือตรงนี้ก็ได้ครับ test โอเค หลังจากนั้นคุณผู้ชมดับเบิลคลิกตรงนี้ตรง layer ฮะตรงว่างๆตรงนี้ดับเบิลคลิกเข้าไป นะครับ เราจะใช้แค่ gradient overlay กับ stroke นะครับค่อยว่ากันนะครับ gradient overlay คือตรงนี้ เสร็จแล้วมันก็จะมี2สีแบบนี้ถูกต้องไหมครับ ทีนี้เราปรับเป็นสัก 90 องศาก่อนคุณผู้ชมจาก 105 นะ ตรง angle ตัวนี้ ถ้าใครยังไม่ 90 ก็กดเป็น 90 ก่อน ทีนี้เราปรับ จากสีนี้สีเหลืองเป็นสีเทาๆนะครับ จากสีแดงเป็นสีขาวๆ สุดว่าได้แบบนี้แล้วใช่ไหมฮะ เราจะทำให้มันตัดกันทำยังไงคุณผู้ชม วิธีง่ายๆครับ เอาอีตัวเนี้ยดันเข้ามา แล้วก็อีตัวนี้ดันเข้ามาครับ ให้ใกล้ที่สุดให้มันชัดที่สุด มันก็จะเป็นแบบนี้ฮะคุณผู้ชมเห็นไหม ถ้าดันเข้ามาชิดกันแบบนี้ ไอตัวพวกนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ฮะ เห็นไหม มันจะตัดกันแบบนี้ นะครับผมประมาณนี้เนาะ ทีนี้เราก็จะดับเบิลคลิกอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ให้มันเป็นสีขาวเห็นไหม นี่ฮะ ลักษณะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมทีนี้เดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนมันนิดนึงนะครับ มันดูดำเกินไปโอเค แล้วก็ทำให้ขอบมันชัดที่สุดเท่าที่จะทำได้แบบนี้โอเคเรียบร้อย พอคุณผู้ชมได้แบบนี้แล้วนะครับผม เข้าไปที่ stroke ครับ stroke เลือกจาก outside นะครับเป็น inside ครับ แล้วก็เลือก color เป็นสีขาวฮะ เรียบร้อยครับ นี่เห็นไหม นี่มันก็จะให้อารมณ์แบบว่า เป็นสีแค่ครึ่งเดียวอะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าสีมันต่ำไปเราก็ขยับนะขยับอีตัวนี้แหละนะ อาจจะขยับ ขึ้นมาอีกหน่อยนึงประมาณนี้ ดันเข้ามาให้มันชัดเหมือนเดิมนะครับเห็นไหม ประมาณนี้นะครับ เนี่ย ทดสอบ นะครับ font ไม่ชอบ font ก็เปลี่ยนครับ ใช้ font ผมเอาตัวนี้แล้วกันนะครับทดสอบนะครับเดี๋ยวนะ ใหญ่ไป Ctrl T ขยับให้มันเล็กลง Enter ก็ประมาณนี้ฮะ Stroke Inside น่าจะใหญ่เกินไปเราก็ปรับให้มันเล็กลงใช่ไหม นี่ นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะ TEST test เมื่อกี้ผมใช้ font ไหนวะ Test นี่ฮะ Aontech แล้วกัน AONTECH ปึ๊บเห็นไหม เรียบร้อยครับ นี่คุณผู้ชมง่ายๆง่ายๆนะ ส่วนว่า แล้วถ้าเราจะเอาไปแต่งต่อล่ะนะครับลองดูนะ เอาแต่งต่อ drop shadow เข้าไป ตัวนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ พื้นหลัง gradient overlay เหมือนกันนะครับ เอาสีดำไปเลยมันจะได้แบบเด่นๆไปเลยเนาะ คำว่า test นะครับ -90 test on text นี่ฮะคุณผู้ชมประมาณนี้ ถ้าจะใส่ลองดูลองใส่แสง flare ดู ลองใส่แสง flare ดูให้มันเงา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 สวยๆ อันนี้ทำมั่วไปแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วสอนเสร็จเรียบร้อยนะแต่ว่าเราจะแต่งเพิ่ม เดี๋ยวผมลองแต่งเพิ่มดู ปึ๊บแบบนี้ ปึ๊บ นี่ตรงตัว S เป็นกากบาทไปเลยนี่จะได้แบบเด่นๆชัดๆไปเลย <laughs> ฮ่านี่ฮะ ก็แต่งเล่นนะครับแต่งเล่นนะเพราะว่า วิธีทำไอ้2สีเนี่ยเราสอนไปหมดแล้วนะอันนี้คือทำเล่นแล้วนะฮะ เนี่ยปึ๊บ ด้านล่าง Ctrl T ฟึบ นี่ test ด้านบนอาจจะ Ctrl T ปรับให้มันใหญ่ขึ้น ปึ๊บ เสร็จแล้วจะสาดสีลองผมลองเป็นสาดสี เหลืองดู สีเหลือง กด overlay ครับ overlay เรียบร้อย นี่ เดี๋ยวลองเอาตัวใหม่ดู โอ้ตัวนี้วิเวียนไลท์โหดมาก แอดก็โหดนะ overlay ก็พอนะ โอเคประมาณนี้นะครับ ทำไปเรื่อยๆผมก็ทำไปเรื่อยนะเพราะว่าสอนเสร็จเรียบร้อยนะครับ การทำตัวหนังสือ ให้มันมี2สีนะครับผม โอเคเรียบร้อย Fill blur อีก detail ซูม ซูมเข้าไปปึ๊บ นี่ overlay อีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยครับ เอาให้มันสะใจเข้าไปเลย <laughs> เนี่ยฮะ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมทำตัวหนังสือ2สีเนาะนะฮะวิธีง่ายๆนะครับ ลองนำไปทำกันดูนะฮะเพื่อเพิ่มลูกเล่นให้กับข้อความของเราเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ